เออ
ขอให้ลุงหน่อยก็ถามมันได้
เออ
ถามหาพวกลูกมันได้
เออตาม
เออหากเมื่อเมื่อกี้นี่เด้มาในนี่
มาเด่นบ่
มาในนี่
เออตามกะ
เออลุงหน่อย
ไม่เห็นเนาะ
ลุงว่าเฮ็ดได้ว่าฉันลูก
ไม่ไปหาบ่ฉันบ่ได้เข้าไปนะ
โอ้ยลูกเต่ามามาอยู่บ่ว่าฉันแม่อีสาเอ้ยมาว่าของเธอก็มาลูกเอ้ยว่าอันลุงเอ้ยว่า
อือฮึ
ลูกก็มาอยู่ว่าเฮิงๆพอแด้ว่า
ได้กินเงินบ่ได้ไงดีเอาหยังมาให้
ได้อย่างมาเด้ช่วยบ่ได้เนาะ
สบายดีเด้อซื้อหัวอาหารมาสวยแน่
โอ้สบายดีเนาะ
หัวอาหารมา
ชื่อจ่อยแน่บ่
ก็อยากว่าเป็นเพลงพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
เออ
เนาะสบายดีทั้งเราเฟย
อ่า มันนุ่มมันก็เจ็ดตกอยู่โต๊ะเจ็ดแสนปลายซื้อทั้งหมดนี่
โดย
สร้างวิหารก็แพงแพงแต่อยากอยู่บ่โอ้ย
<laughs>
ซื้อมาให้กินเนื้อกินนะ
โอ้ย
อย่างเลยเนาะ สับลาบอยู่
งามแท้
หกถุง
พกธงเออเนาะ
ถุงละสองแสน
ทำไมอุตส่าห์ขึ้นนักแน่บ่ะ ขึ้นนักแน่บ่ะนี่วะ
<laughs>
เออยังไงเนาะ จ้ะ เนื้อ
อ่ะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้พี่น้องเนาะอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของแม่อุสาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสู่คนเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะวันนี้มันก็มีอ่า ในโอกาสเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวสลีเนาะแล้วก็บ่าวบุญเผยแล้วก็บ่าวแซนเนาะ อ่าให้ทางบ่าวแซนพี่น้องเนาะได้รับเป็นสะพานบุญ ให้กับอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อยู่ทางตาอ่าฝั่งไทยเนาะ ทางแม่เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะ อ่าซื้ออ่าหัวอาหาร อ่าหัวอาหารหมาหรือว่าสุนัขเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าให้ทั้งอ่าน้อง อ่าปูปลา มาอยู่บ้านของน้องปูปลาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามาฝากไว้อ่านำแม่อุสาเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้าไปหาทางแม่อุสาเพิ่นก่อนเนาะได้มีโอกาสพี่น้องเนาะได้มาเยี่ยมมายามทางแม่เพิ่นเนาะ อ่าตัวเฮือนก็ยังงามปลอยคือเก่า เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยคงว่า
อืม
โอ้ยบ่ให้เว้า
เพิ่นแม่อุตสาจูดยังเบิดพี่น้องเอ้ย
ดอกว่าถูกว่าบุคคลฮอดปานนี้คันปลอกแม่มันทำได้เลย
โดยโดยเนาะ อ่าตรงทานเตาเนาะ
บ่คิดลูกคิดบ่คิดอีได้มันสิได้ซำนี้แล้วแล้วแล้วไปแม่คิด คิดหวนคืนน่ะเด้คิดกลับคืนหั่นนะ
อืมเป็นหยังน่ะเนาะ
คิดไป
โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีทั้งบ่แซน
โดย
แล้วก็แม่อุตสาเนาะ
แม่อุตสาห์ไปกำลัง
โดยสบายดีลูก
อ๋อหน้ามุมหน้าเมาเลยแม่อุตสาก็เนาะ
เออแม่ก็มุมบ่ลูกในใดวุนี่
<laughs>
บ่ฮู้กันแล้ว
เออโดยโดยกำลัง
คะแนนแล้วแล้วเลย
กำลังหยิบทานอยู่
ยิบอยู่
เออแล้วแล้วก็คัดว่าสิได้อาบก็อาบน้ำลูกบ่ได้อาบก็แล้วไป
อืมเช็นไว้ก่อนใช่มื้อนี้เนาะ
เออหนาวเด้บ่บางเทื่อบ่ได้อาบได้อคันหนาวก็ได้ เออ
<laughs>
แน่
ความจริงอะเด้
เขาจริงเหรอแม่
อืมแม่นมันหนาวเด้จ้ะ
หนักอะบ่ได้อะเนาะ
โอ้ ล้างแต่อันนี้ก็พอนี่บ่แม่นว่าขอโทษขออภัยเออบ่ได้ล้างแต่ตีนเตินๆก็พอแข้งแข้งขาก็พอแล้วล่ะ
<laughs> อ๋อ
หนาวก็ต้มอาบแล้วเนาะ
หนาวโอ้ยบ่ได้แล้ว คือเก่ามันเย็นคือเก่าแหละ
<laughs> โดย
ไปยาแล้ว นี่แล้วเลยบัดนี้เอา
อืม
บ่ว่าสิมัดไว้นะ
ป่าหนึ่งเท่าไรแม่นี่
มัดไว้ได้หั่นเด้ มัดไว้มันจะหนาวก็หนาว
ขายหนึ่งป่าหนึ่งเท่าไร
โอ้ยลูกเอ้ย
มันน่ะก็ตัดก่อนได้เหรอเนาะ
อืมสามสิบนะลูก
อื
สามสิบห้าบางคนนั้น
ม อืมอืมอืม
ได้สี่ศอกเนาะ
หมายเวิร์ดว่าตอนนั้นน่ะแม่
บ่เออไหม้หมดแล้วแน่บ่ไหม้แน่หั่นแหละยังได้อยู่ช่องเป้าหั่นนะยังได้อยู่
อื
ไว้ก่อนเนาะ
เห็นลุงอุ้มฉันยังได้ช่องเป้าอ่ะนั่นนะ
ม อืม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 
ตัวบ่ไหม้ก็มีเลือกเอา มันได้มีด
โ
มัดไปน้ำเนาะ
แม่ กดไปนั่ง
เฮ็ดเฮ็ดน้ำมัดน้ำเนาะ
มัดไปน้ำไปลง
แม่บ่เคยเห็นแบบนี้อาทิตย์นึงหนนะจึงได้จึงได้ขวัดไปเก่าสามมื้อสามคืนแล้วช่องมื้อช่องคืนใหม่หมด
อืม
นี่อาทิตย์หนึ่งเลยดิ
อันนี้เจ็ดมื้อแปดมื้อป้าตัวแม่จังว่าถ้ามันเป็นแนวนี้
<laughs>
ตักแน่ดี
ว่ะ
เพราะว่ามันเป็นไม้ดิบเนาะ
โดยไม่ดิบลูก
ไม่ได้มันกันแน่มันกันงานเบิดไม่ได้
แม่บ่เคยไหม้จ้ะบ่เคยจูบจักคือไหม้ตะไหม้ดิบอัน
แม่น ครั้งแรกบ่ใช่ไหม
ครั้งแรกนะลูกมันบ่ได้กินไว้
อืม
แนวนั้น
อื
บ่ทันอันนั้นลูก
มโดยโดย
อ่าบ่ทันดอก อันนี้ไม่ไหม้หมดบ่ได้กระจูดไม่ไหม้หมดแล้วบัดนี้มันไตมาได้ได้หันนะ
อืม โอ้
แล้วแหละไว้นี่เนาะ
แล้วแล้ว เอาไปใช้
หยิบขึ้นอีกแล้วล่ะเนาะ
เห็น
หาเข็มบัตร
เข็มหาย <laughs>
โอ้เป็นว่ากันเลยเนาะ
เออ
มันคือยาวแต่นี่เออมันแม่นเนาะ มาในฉากอู้บักฉากมันเป็นอะไรนอ
เออนอนอยู่ไหมพูดดิ
บ่แม่อยู่ไม่ได้ก็อยู่บรรหันลูก
อันนี้ได้
โอ้
บริการวะเนาะ
บริการ บริการ
บริการ
บริการ
อยู่ไม่ได้ก็อยู่บรรหันโอ้มันก็ได้
มันหนาวเนาะ
เอาแล้ว
เอาไปขายลูกไปขายพวกไหน หรือเอาไปส่งเขาได้บ่เนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ไปส่งเข้าเลยลูกเอ้ยคนบ้านแบบว่าคนในเฮือนเฮานี่แหละนะบ่แม่นในห้างดอกชื่อนะ เขาดังแบบนี้
อืม เอาไปส่งน้ำตามเพื่อนใช่บ่
โดย
อืม ว่าไปได้
เออแม่ก็เห็นอยู่อยู่พุ่นแล้ว
ใช่
อยู่พุ่นแล้ว
อยู่ใช่ไหม
เพื่อนไผก็นางยังก็ลืมแหละ นางไส้ว่านางยังนี่ประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
ที่โฟนพวก
โน่ แม่ก็เห็นอยู่พุ่น
บัดมามื้อนี้
กำลังมา
บัดมื้อนี้ผู้โอ้ยมาอยู่พี่ติแม่
อันนั้นแม่พันเห็นเมื่อคืนนี่เนาะ
อ่านะ
เอ้าผ่านเห็นเด้อ
เออพันเห็นลูกมันนะ
อ่าขี้ดีเนาะ
หมดทั้งชามอย่างนี้ อื
อ๋อ
ผ่านมาได้เงินเลยเนี่ย
มว่า เฮ้อบ่แล้วพันเห็นที่ชื่อเนี่ย
<laughs>
พันเห็นลูกว่า
เอ๊ะผ่านคิวมาแล้วเนาะ
เป็นอันนี้ว่า
คือผ่านมาได้เงินแล้วเนาะ
เออแล้วว่าแม่อันแบบว่าหายไปหายมาหายขาดก็ว่าลูกว่าอีแม่ว่าซั่นอันนี้ไอเซนมาว่าซั่นอ้าวว่ะ
อืม
อืม
โอ้ความจริงนะลูกว่าซั่นเห็นอายมันเต่าในคืนนี้ว่าซั่น
<laughs>
ไปก็ดีเนาะ เออ
ขอให้ลุงหน่อยก็ถามได้
เออ
ถามหาพวกลูกมันได้
เออทาง
เออหากเมื่อเมื่อกี้นี่เด้มาในนี่
มาเด่นบ่
มาในนี่
เออตามกะ
เออลุงหน่อย
ได้เห็นเนาะ
ว่าจะได้ว่าซั่นลูก
ไม่ไปหาบ่ฉันบ่ได้เข้าไปนะ
เออลูกเต่ามามาอยู่บ่ว่าซั่นแม่อีสาเอ้ยมาว่ามึงเถอะก็มาลูกเอ้ยว่าอันลุงเอ้ยว่า
อ่าฮะ
ลูกก็มาอยู่ว่าเฮิงๆพอได้ว่า
อ่า แล้วบัดไปสีอะไรแล้วพี่น้อยเนาะ มีคนเข้าไปหาเราอยู่เด้
แม่นเนาะมีอยู่เด้อลูก
อ่า
แม่น
ต้องเท่หั่นแหละลูกเอ้
อ่า
ย
ว่าจังไดพี่น้องเนาะทางลุงน้อยเพิ่นก็ คือเห็นนั่นแหละเนาะบ่อยากเว้าหลาย <laughs> ว่าจังได
เป็นไปแล้วเนาะ ต้องหอดต้องกินไปเอง เดี๋ยวไป บ่อะไรมันบ่ขึ้นดอก
น้องน้องมอมเพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่กูบ่เคยเห็น มาหาแม่ฉันสิบ่ได้ดินบ่เห็นเลย เอาเห็นอยู่แล้วเอานั่นได้
โอ้แล้วเลยตอนที่สอง
อ๋อโจอีหลีล้อนี่
อืมตรวจเฉลี่ยเนาะ
หนักอีหลี
จัดจัดจัดก็เดียว
แล้วให้ทางแม่เพิ่นยึดทานถ่ายก่อน
โด
ไอ้ นี่ เอ่อว่ามีเวียกกับแม่ก็คือบ่มีเวียกกับแม่ในมื้อนี้น่ะ
เด้อลูกบ่ได้ว่าเพิ่นดอกเอ้ย
เออแต่ว่าไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอามาก่อนเนาะ
อืม
อ่าไปไปเลย
มีกะมาก็ยังว่าบ่มี
ไป
เอา
ก็ยาเลยลูก
มีเวียก
เออเออ
ลิ้น
มีเวียกกับแม่คือกัน
มาลิ้นแล้วแม่หาแม่นี่แหละ
มีคือกันได้มีมีอยู่แม่
น้ำเมษาก็มีบ่
ไปสิว่าเนาะบ่มีหยังก็บ่มานะไปสิว่านะ
<laughs>
ไปไปอยู่แล้วเนาะ
มันแตกอันนั้นได้บ่แสนแตกแตกกิ่งใหม่
เนี่ย ก่อนแม่อุตสาหอันนี้พี่น้องเนาะ
เอ้ย โอ้จักทงบ่แสน
เพราะว่ายังบ่ได้ว่าหยังได้เกี่ยวยังบ่ได้ว่าสิเอาหยังมาให้ อ่า อ่า
ใส่ออกมาเด้ช่วยบ่ได้เนาะ
สบายดีเด้อซื้อหัวอาหารมาก่อนแน่
โอ้สบายดีเนาะ
หัวอาหารมา
ชื่อจ่อยแน่บ่
ก็อยากว่าเป็นเฟยไปหน่อยเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
เลย
เนาะสบายดีทั้งเราเฟย
มาฝากไว้มันไม่อุตส่าห์ในว่าพี่ก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย
โดยอ่ะ
มาล้วนได้มื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ
มาแบบด่วนนะบ่
ล้วนนะ
อาหารมา
อ่า
บ่ได้มา
โอ้ยอาหารมันขึ้นหลายเดี๋ยวพ่อลูก
แม่
อื
เอานี่เอา
ม
อันของแม่บ่
นี่ ตัวนี้ของแม่ตัวนี้
โดยโดยโดยได้ลูก
<laughs>
อ่าตัวนี้ของคนตัวนี้
โดยโดยโดย
อ่าตัวนี้ค่ะของสุนัข
อ่า นี่ของม้าตัวนี้
<laughs>
เอ้าก็แม่นดีได้เลยพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวรูปมาให้กันนี่นะ นี่
อืม
เนาะ อ่า เบิ้งบัดนี้ เด้อแม่ได้ลูกที่บอกเด้อ
โดย
อ่า ซื้ออาหารมามื้อนี้น่ะหกถุงพี่น้องเนาะ
โดย
เรื่องมันก็ได้อืมบักสางก็ได้
อ่าเป็นเงินแสนซาว
โอ้ย
ถุงหนึ่งแสนซาว
อ่า
อืม
มีนมมีหยังแน่นี่ อ่า มันทั้งนมทั้งหยังก็เจ็ดตกอยู่โต๊ะเจ็ดแสนปลายทั้งซื้อทั้งหมดนี่
โดย
สร้างวิหารก็แกงแจ้งได้อยากอยู่บ่โอ้ย
<laughs>
ซื้อมาให้กินนี่ก็กินนะ
โดย
อ่า อย่างไรเนาะ ลาบลาบอยู่
งามแท้
หกถุง
หกธงเลยเนาะ
ถุงละสองแสน
โดย
ทำไมอุตส่าห์ขึ้นนักแน่บ่ ขึ้นนักแน่บ่นี่วะ
<laughs>
<laughs> เออยังไงเนาะ จ้ะมึงด้วย คือตัวบ่ คือกันบ่
กิน
ทีนี้บ่กินก็บ่ได้กินอาหารดีแหละบ่กินตัวบ่กิน
โดย
ตัวกินก็ได้
เคยเคยเคยเอามาให้สร้างกันไว้ค่ะ
เนาะ ก็ให้มาสร้างแล้วมันบ่กิน
แต่ว่าบ่กินเนาะ
บ่ลูกอืมคันว่าบ่เขาแต่น้อยๆเนาะลูกกินอยู่น้อยๆเนาะ
อ่า พี่น้องเนาะ
อืม
อ่าพอดีว่า อ่าทั้งบ่แสน ซื้อ หัวอาหารมาพี่น้องเนาะที่ อ่าจำนวนหกถุงเนาะ
โดย
อ่าเป็น แม่ทางที่ว่าเคยซื้อ
โดย
เคยซื้อมาให้บักช้างเนี่ยแต่ว่ามันบ่กินเลยแม่นะ อ่า เพิ่นซื้อมานี่เพิ่น ทาง แม่เพิ่นบอกว่า สิว่าให้มาฝากไว้นำแม่
โดย
อ่าแต่บัดนี้ อันหัวอาหารมานี่มันก็ให้ทางน้องปูปลา
โดย
เอาไว้ให้น้องปูปลาเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหมาพร้อมบ่
โดย เลี้ยงมาแต่บ่ได้เกลือมันบ่ได้เกลือมันอยากอยู่ไสก็อยู่นะหมา
ฮะ มันไปแล้วแม่นบ่
มันแบบว่ามันนอนหนทอกหนทางไปหั้นนะแบบมาบ่มีเจ้าหั้นนะจังซั่นนะ
อืม ก็คือว่ามันมานี่ก็แม่ก็
โดย
แบ่งให้มัน
โดย
ก็ได้เด้ออันนี้ทางบ่แสนก็ตามจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกพี่น้องเนาะ
แม่จะไปถอกให้กินออกไป
โดยโดย
อ่าทางทางทางแม่ อ่าเป็นทางต่างประเทศเนาะอยู่ไซโครดเนาะ
โด
อ่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อหัวอาหารมาฝากไว้เรือนแม่อุสา และก็คือว่าอยู่ให้ให้น้องเอาเอาปูปลาเมื่อเทื่อละถุง
โดยลูก
เอาเมื่อไว้เรือนน่ะ เอามาไว้เรือนน่ะเทื่อละถุงก็คือว่ามันเบิดแล้วก็มาเอาอยู่เรือนแม่
โดย
อ่ามื้อให้ก็ได้ซี้นะ
โดย
หรือว่ามามาทางนั้นมาพี่ก็ อ่าก็แม่ก็แก้ให้ก็ได้ซี้นะ
โดยลูกโดยโดย
เนาะนี่ก็คือทาง ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเพิ่นอยากซื้อหัวอาหารให้ให้มานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เด้อแม่เด้อ
โดยลูก
เอออ่า
อีต้นนั่นลูกเอ้ย อีต้นลูกเอ้ย
<laughs> เออเพิ่นอีตนเนาะ
อืมอีต้นนะอีต้นมาหาแล้ว
อืม
บักอันนี้ก็บ่มันกินแต่เขาบักอันนี้นะคือกันกับคน
เออ
สามไม่ได้
โอ้อยู่ซื่อๆอยู่หั้นน่ะ
<laughs>
เนาะ
มันบ่กินซ้ำอันนี้นะ
เออ
เป็นอะไร
อ๋อพี่น้องเนาะ
มามาคนอื่นบ่เหลือลูก
ฮะ
มาเที่ยวลุงก็บ่เหลือนี่ค่ะ
บ่มีแต่อะไรก็กินแม่นบ่
กินกินอยู่เรื่อยโดยกิน
เออ
มาปูปลากะทงนึงกับครึ่งนึงก่อนกับ กินหมด
อืม เอาก็จั่งซั้นเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
อ่ามีแต่ตามที่ลูกบอกไว้นั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ให้ทาง หัวอาหารนี่ก็ทาง
กำลังเผาอยู่พี่น้อง
แม่เพิ่นบอกมาแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้เทอละทงลูก
แม่น
ถามว่ายังบ่คันหมดแล้วก็ไปให้อีก
ๆแม่น
โดยแบบนั้น
นะให้เทื่อละถุงนะ
โดย
เราก็ ตามทาง ผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะ
โดย
สบายดีครับ
อ่า ทางแม่เพิ่นก็เคยซื้อให้ หลายๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ทั้งสาวฝนแหน่แล้วก็สาวแต๋วแหน่ อ่าหัวอาหารมาที่ว่าเคยซื้อผ่านมานี่นะ
โดย
ถ่ายรูปไว้แหน่ว่าซะดิ พอดีว่าลูกก็มาพาวแหน่มื้อนี้นะเพราะว่าสิไป
โดย
อ่าลาน ไปลานนี่นะ
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่ลานนี่
งานอยู่สวรรค์เนาะ
อันนั้นแหละแม่จะเอาทานให้นี่งามงาม
อ่า
อืม
ประทานให้
โดย
ได้เลย
อืมเอาให้ลูก
มื้อใหม่ก็เป็นหยังแหม
เอามือใหม่บ่
เพราะว่าพอดีว่าพระอาจารย์เพิ่นสิมาแต่เราบ่รู้ว่าเพิ่นสิมีเครื่องหยังแหน่นะ
เอาจิ โดยโดยจังใดก็ โดยจังใดก็กองตัวนี้ก่อนเนาะนี่จำนวนนี้นะลูก
เออๆบัดหน้าก่อน
โดย
โดยลูก
เพราะว่า
บ่เป็นหยังลูก
พระอาจารย์เพิ่นสิมาแหละ
โอ้ย
บ่รู้ว่าเครื่องรถ
มันสิน้อยสิหลายเนาะ
มีหยังอะนะพี่น้องหลายปานใดนะเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเดี๋ยวเพิ่นจั่งสิมามาใหม่เด้อ
โดย
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เราก็ตามทางบ่แสนบอกหั้นแหละเด้อแม่เด้อ
โดยลูกโดยบ่เป็นหยังลูกเอาให้แต่ละทงอีต้นสัตว์น่ะนะ
อ่าเพราะว่า เราก็ เฮ็ดตามจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาเนาะว่าให้ซื้อมาฝากไว้เรือนแม่อุสาก่อนแล้วก็คือว่ามันเบิดแล้วก็ให้ทางน้องเพิ่นมาเอาเนาะ
เออโดย
โดย
โดยๆๆเอาเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อเนาะทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอยู่เชียงโกดเนาะ
โดย
อยู่เชียงโกด
อ่าเชียงโกรด
อ๋อต้องรับลิ้นนำเนาะ
ให้ แห้งนะลูกเนาะให้คนสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่
อ่าเพิ่น แม่นปีใหม่ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
เฮาคิดถึงบ่ว่า
โดย
โดย
คนบ่ว่าหมาเนาะกับเพิ่นอีต้นสัตว์หั้นนะลูก
โดย
โดยโดย
ขอบคุณขอบคุณแม่เอ้ยลูกเอ้ยให้ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรง
แม่น อ่า โดย
ปีใหม่เนาะช่วงปีเก่าช่วงถัดปีใหม่เนาะ
โดย
ก็ให้ อยู่ดีมีแห้งตลอดไปเด้อแม่เด้อสาธุ
โดยโดย
โดย
สงสารแล้วบ่ผู้บ่าคนบ่ว่าชัดนะลูกเนาะ
โดยโดย
อ่า
สาธุเออ
พี่น้องเอ้ยเนาะคือ
โดย
อ่าเพิ่นยังว่าหาอาศัยกินแต่นำคนเด้เนาะ
โดยกินข้าวกินคือกันกับแม่เนี่ยค่ะตามเวลาเด้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงลูกสั่งนะนะ
เออ เออ ต้องได้หากิน อืม
อันนี้บ่นี่กันมาคนอื่นกินมาคนอื่น
โดย
อืม
มาใหม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ของแม่ตัวนี้เด้อเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เด้อแม่เด้อใส่ตู้เย็นไว้
โดย เอาไปเลยไปใส่ตู้เย็นไป
ไป ทางน้องๆเพิ่นกินเลยเอา
เออ โดย
มันไปแช่ไปลูกแช่ไว้
อ่าโถ่
ไปขึ้นเบื้องนั้นเด้อลูกเด้อ
อ่าพุ่นแหละมื้อหน้ามื้อในว่าฉันจั่งสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อแม่เด้อ
โดยลูกโดยโดย
พู้นแหละเนาะปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรง
โดยลูก
อ่า มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่เด้อ
โดยสาธุ
โดย
โดยโดย
ลูกคือกันแหละไปใช้มาใช้ตลอดปลอดภัยบ่แซนเอ้ยตกเงิน
อ่า <laughs>
โดย
สงสารเลยลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งตลอดไป
โดย อ่าอันนี้ก็ใส่ถุงยางไว้ได้ไหมเด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวจะสิ กลับมาก่อนเป็นยังไงเนาะอืมมามาได้ดิ
โดย
เออ
อ่าโถ่พี่น้องเนาะ
เอาไว้แล้ว ให้เพิ่นนี่ต้นน่ะแหละมาก็ได้
แม่น
ชัด
จากบ่แทนอ่าบอกทางน้องคนแรกเมื่อกี้นี่ว่า
โดย
อ่าได้บอกทางน้องคนแรกพี่น้องเนาะ อ่า ทางน้องผู้สาวเพิ่นก็ได้รู้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมลงแม่ไปให้ชุดนึงดู
อ่าโถ่พี่น้องเนาะ
คนยังต้นเนาะ อยากจะต้นคือกัน
ทาง เอกสารยังน่ะ
เออพี่น้องเนาะ
โอ้ยเขาแล้วลูก
ฮะ
เอออาหารคนนี่แหละ
บ่นึกว่าเอาของขวัญปีใหม่ให้ลูกนะบ่แม่นเนาะ
อ่ะ กินห่อบ่
อ่าคือเป็นห่อเป็นห่ออยู่ติดอก
ควัน อืมมีแต่เป็นแบบนี้แหละลูกมีแต่ดำๆนี่แหละ
อืม
ดำๆนี่บ่
อ่าบัดมื้อหน้ามื้อในก็ลูกวันนี้พอดีจูบเต่าตัวนี้เด้
โดยโดย อืมอืมอืม
อันบ่เนาะ
เพิ่นยังสิไปพุ่นว่าซั่น
เนาะ
ขายทานมื้อนี้
อืม
โดย
จังมุมจังเมาแล้วเนาะ
อืมพ่อนี่
โดย
จัดไว้แล้ว
เออ
แล้วขึ้นไปอยู่ไหน
แต่จักชอบเลยเต๋าเมื่อกี้นี่
โอ้ไปลึกเนาะสบายดี
โดยสบายดีเทื่อ
โดยสบายดี
โดย
เนาะ
เนาะ
โดย โอ้ยไปขายเลยสาม แล้วได้มันนี่สี่เด้
เออ
แล้วก็ยังอีกซองได้อยู่ซองอันนั้นนะ
เออ
ซองซอบแล้วมันบ่ใหม่แน่ได้มีแต่ใหม่เด้
เจ็ดแปดชอบเลยเนาะ
ก็นี่แหละลูก
ไม่ดิบเด้
ไม่ดิบ นั่นอยู่
ปีใหม่นี่ เข้าดาวได้แม่ปีใหม่นี่
โอ้ยแม่บ่ได้เข้าดาวแล้วลูกมีแต่เข้านอน
มีแต่เขานอน
เออ
มีแต่เข้านอนลูกเอ้ยบ่ได้เข้าดาว
เข้ามาแล้วเขานอนเนาะ
โดยแม่แรงเข้านอน
คือกันแหล้วเนาะ
คือกันในทางโลกก็ได้มีแต่เขานอนคือกันนะเนาะ
คันว่าทางอื่นเขาก็กินกันเนาะกินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์แล้วไปกินอันนั้นอันนี้ชุ่มเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่แม่นที่ว่าอันนั้นดอกแต่ว่าแม่บ่มีปานใดก็กินบ่ได้แล้วคันว่าหมูกระทะมันก็แพงนะลูกเนาะ
โดย
อืมเพิ่นสิเฮ็ดชิ้นจอกชิ้นจุ่มมาเด้มันก็บ่ได้ได้โอ้ยมันหลายแล้วเงินมันเป็นสี่ห้าแสนพุ่น
อ๋อ บ่ทาน
กินบ่ได้ดอกลูก
ที่ชอบนี้บ่พอบ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
แต่ว่ายังแยกหันแยกนู้อันนั้นอันนี้
มันก็หลายหลายส่วนเนาะ
โดย
อ่า
อืม
แต่ยาก
หลายหันแหน่ใส่นี่แหน่โลด
มีแต่ว่าเออกินปลาดุกกินปลาทูกินชิ้นหมูแล้วก็
ปิดซะเนาะ
โดยโดย
เฮ็ดเล่นง่ายแล้วก็อิ่มแล้วก็เข้านอนอาบน้ำทาเท่านั้นแหละ
ก็ถือว่า อาหารหรูเราแหละปลาทูปลาหยังอะ
โดย
อืม
เนาะเพราะว่าเป็นของทะเลพู้นเด้
แม่น บ่ได้เข้านอนแล้วบ่ได้เข้าไปนำหมู่เข้า
โดยโดย
อา
นอนยาและก็พังเชียงซื่อๆลูก
ฟังเสียงซื่อ
อ่าเขาเสพตู้เสพหยังเขามวนเนาะเขาก็พังซื่อๆหั่นนะ
อืม โดย
นี่แหละอย่าแหละ
อ่าเจ้าพี่น้องเนาะ
บ่มีเฮ็ดได้มีก็มีบ่หลายลูกเอ้ยเฮ็ดทานก็เทื่อละสามแสนสองแสนเนาะมันเทื่อก็แสนปลายหั่นเด้แล้วแต่มีน้อยมีหลายทาน
เออเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม
ยา
ชอบเรื่องเท่าไรขาย
สามสิบห้าลูก
สามสิบห้าพันกีบพี่น้องเนาะ
โดยลูก
อ่า
ไม่บกว่านี่
สอบปูนเนาะ
โดย เออสามสิบห้าบางเทื่อก็สามสิบบางคนหั่นถ้าบางยามคนแล้วได้สี่สิบสี่สิบห้าลูกเอ้ยยามคน
บ่แล้วก็
อืม
ถ้ารวมเบิดน่ะประมาณอยู่สิบสอบเนาะถ้าว่าหาแล้ว
โดยเท่านั้นแหละลูกเท่านั้นแหละ
อ่าบัดนี้ซื้อซื้อไม้เพิ่นก็รถเท่าไหร่บาท
รถละแสนห้าสองรถก็สามแสนห้าเออสามแสนลูก
เออ
ปัดสามรถก็สี่แสนห้าแนวนี้
อืม
ไม่เอาสามเด้
อืมโดยโดย
กระสอบก็ยังเฮาได้ซื้อเองเฮาบ่นี่
กระสอบมันก็ซื้อแล้วลูกหน่วยละสองพันได้เห็นแบบแบบนี้นี่
หน่วยสองพันบ่
สองพันบ่
โดย
เอ
สองพัน
อ
อะไรก็แพงหมดบาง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 บอนก็สามบางบอนก็ได้ สมมติมันไปซื้อหลายๆอะนะก็สามซองก็มีสามก็มี
อืม
อืมอืม
สามพันหน่วยหนึงแม่ก็อยู่แบบนี้แหละเฮ็ดแบบนี้แหละลูกเอ้ยอืม
หาทานเนาะ หาได้สี่สอบ
โดยไปขายมื้อบ่แม่นเมื่อวานมื้อหนึงนี้อืมสามมื้อนี้สี่มื้ออื่นอีกได้อยู่สองหรือสามสองได้
อ่า กินข้าวง่ายแล้วบ่มื้อนี้ว่าทานทาน
กินแล้วลูกกินป่นป่น
กินแล้ว
อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยท่านลูกสิกลับก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อเนาะพอดีว่าทางพระอาจารย์เพิ่นสิมาเนาะสิไปหาทางรับพระอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดยโดยลูก โดยโดย ได้สิไปทางใดเด้บัดนี้เนาะลูกเนาะ
จักกะยังบ่รู้คือกัน
เพิ่นสิพาไปพุ่นบ่
จักแลต้องรอลุ้นนำกันทางลูกก็ยังบ่จักเนาะ
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดยลูก
อ่ะก็ลำลาไปก่อนเนาะแม่เนาะสบายดีเด้อสบายดีปีใหม่เด้อแม่เด้อเนาะ
โดยลูกโดยโดย โดยสบายดีลูก โดยลูก
โดยโดยอยู่ดีมีแรง
ลูกคือกันแหละชุกผู้ชุกคนลูกให้อยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
โดย
ไปใช้มาใช้ก็ได้สุขภาพแข็งแรงจะได้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดไปหั่นแหละลูกสา
โดยโดย
ธุแม่ก็อยู่ไปแบบนี้ลูกก็หาเงินบ่ได้ได้
สาธุเนาะ มีแรงคือกันเนาะทางแม่อุตสา
อ่าเป็นหยังแม่ก็ได้อยู่ไปนี่แหละเฮ็ดแบบนี้แหละ
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยทางว่าเพิ่นเพิ่นสัมภาษณ์แม่เพิ่นต่อเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะคำมาคำจาใดเนาะบ่ม่วนหูเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะสิอ่าไปรับทางพระอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีทางพระอาจารย์เพิ่นสิเดินทางมาอ่าอยู่ฝั่งไทยเนาะสิมาข้ามมาลาวพี่น้องเนาะก็สิไปรับทางพระอาจารย์เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่หลายมันสิยืดสิยาวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแรงเด้อปีใหม่นี้ก็ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าทางอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะได้อ่าข่าวดีก็ให้แต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะปีใหม่แล้วเนาะก็เฮ็ดหน้าที่อ่าให้มันดีกว่าเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยทางวัสดีก็ได้เนาะอ่าสิเดินหน้าเดินหน้าต่อไปเนาะอ่าสิไปนำเวียกไปนำงานคือเก่าพี่น้องเนาะก็ไปอ่าเดินงานที่ให้มันดีกว่าเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย